มึงมันก็แค่โชคดีไอ้สันเร็ว เอาต่อเลยเหรอโอเค อุ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ ใครไล่ใครอ่ะ เอ้าน้องชายโมเรโล กับท่านดอนเหรอ ไล่มันพยายามอยู่ อย่าบอกนะว่า เชี่ยวินเซนต์มัน ก็แม่นนี่หว่า อย่าบอกนะ รถไฟอ่ะ
He's trying to beat the train!
มาเราจะปาดรถไฟเราทำได้ เร็วเข้า โอ้โห นั่นแหละสุดยอดเว้ยเลยชนแล้ว เอา เว้ยเลย
That look faster!
มันโชคดีว่ะ เกิดอะไรขึ้นวะ
Guess it could be worse, huh? We could be peeling you off the front of the train.
ฉันเดา ว่าอาจจะแย่กว่านี้นะเกือบได้ลากศพพวกนายแล้ว
He just got a good break is all.
มันก็แค่โชคดีเท่านั้น แหละ
Sergio Morello's always been lucky.
เซอร์จิโอมาเรโลมันก็ โชคดีเสมอ
He was born with more brains than his brother, that's for sure.
แหละแต่ที่ แน่ๆคือ มันเกิดมามีสมองมากกว่าพี่
We'll get him, boss.
No, you two are off this job.
ครับผม ไม่ต้องนะสองคน
You're broken mirrors on this one.
พอแล้วมันไหวตัวทัน
We'll let the guy who killed Gilotti take a crack.
ให้ใจ สังหารกิโลตี้รับช่วงต่อแล้วกัน
Tommy here's got all the politicians scared.
ทอมมี่เล่นเอาซะนัก การเมืองกลัวกันเป็น แถว
Maybe he can put Sergio in the ground.
เราจะส่งนายไป ฝังไอ้เซอร์จิ
What do I need to know about this guy?
โอ มีอะไรที่ผมต้อง รู้ไหมครับ
Besides, he's got a lucky rabbit's foot up his ass.
นอกจาก ความโชคดีของมันน่ะเหรอ
Sergio is Morello's top earner.
เซอร์จิโอเป็นหมากตัวสำคัญของโมเร โล
He controls the unions, which means he controls the docks and can tax everything that's imported into the city.
มันคุมแรงงานนั่นแปลว่ามันคุมท่าเรือ คอยเก็บ ภาษีทุกอย่างเข้ามาในเมือง
We kill him,
ถ้าเราฆ่ามัน
and a big part of Morello's income will be wiped out.
จะเป็นการตัดรายได้ของพวกมันทิ้งไป เยอะ
Any ideas on how to get to him?
แล้วจะเข้า ถึงตัวมันได้ยังไง
I don't want to end up in a tree like these two.
อ่ะแบบที่ไม่ต้องลงเอยกับ ต้นไม้อ่ะ
You're going to scatter his ashes.
เรา จะระเบิดมันเป็นผง
It's a custom job.
เป็นไงทำขึ้นมา เอง
Attach it to the starter under his car, he'll be a human torch as soon as he turns the key.
ติดไว้ ที่สตาร์เตอร์ ใต้รถ มันจะกลาย เป็นฝุ่นทันทีที่บิดกุญแจ
It's safe to carry.
ถือไป ปลอดภัยไหมเนี่ย
Yes, don't drop it. Shake it,
แต่ทำหล่นก็ พออย่าเขย่าอย่าใกล้
smoke near it.
บุหรี่แค่นั้นเองแล้วก็บูม
Yeah, it's safe.
What the fuck แล้วเอามาวางไว้กลางโต๊ะที่คนดูดบุหรี่อยู่ขอบคุณนะวินเซนโซ
Get it done, Tommy.
จัดการซะทอม
For all our guys Morello's killed.
เพื่อพวก เราทุกคนที่ถูกโมเรโล
And for all the money he's taken out of our pockets.
จัดการ เพื่อทั้งหมดที่มันแย่งจากเราไป
I'll take care of it, boss.
ผมจะจัดการมันครับบอส โอเคครับเราต้องไปบ้านของเซอร์จิโอนะครับผม ภารกิจ ที่เสี่ยงตายเอามามาก
There's no way they'd come here.
I used to run with his crew. If Morello wakes up one morning and wants to come heavy,
ใครคุยอะไร ไม่รู้ ผมอย่างแรกคือ
he'll come heavy.
Nah, now he won't.
ดูกันว่า ผมสามารถเปลี่ยนอาวุธอะไรได้บ้าง
Goes with his gut. One thing he's got,
นะ
it's gut.
ชึบ ไหนดูซิ โอ้แหลกแหลกแหลกทำไมแหลกล่ะ นี่ผมต้องการนี้ห้องนี้นะ เฮ้ย ผมหยิบทอมมี่ไปเลยครับหนึ่งกระบอกพร้อมกับ ผมว่าเรวอลเวอร์นี่ก็ดีนะ semi-auto เหรอ 421 เรวอลเวอร์ 630 ผมเอา magnum ไปดีกว่า แล้วก็อาวุธเป็นมีดนะครับ โอ้โอ้ไกลไป รอบนี้ อ่ะโอ้ ก็เติมกระสุนนะครับ ชึบ อ๋อมันไม่ได้เอารถที่ลงรถแล้วนี่หว่า เอารถตรงนี้ได้ จัดไป ชึบ วันนี้ อันนี้ไปดีกว่า อ๋อ สีแบบไม่เด่นมาก เออ แบบโอ้ ไปแค่ไหนวะเนี่ย เอิมไปสิ ห้ามส่งเสียงบริเวณใกล้เคียงรับเรื่อง เราต้องจอดนี่เนาะ อู้ แล้วไงวะ ออกรถเหรอ
Yeah, that's gotta be Sergio's car.
ใช่ นั่นต้องเป็นรถของ เซอร์จิโอแน่นอน
How am I gonna get through to it?
เข้าไปยังไงดี โอ้ไม่ยากเลย ผมเห็นรั้วข้างๆมันเหมือนมันเป็นการบอกไปไกลๆแล้ว เนี่ยรั้วเนี่ย นิตยสาร กด E เพื่อเก็บโอเค แล้วผมต้อง plant the bomb โอ้ แล้วคนอันเนี้ย เดินเข้าไปได้เลยปะวะ เดินเข้าไปอย่างนี้ปะ ไม่เห็นเนาะเออไม่เห็นไม่เห็น มันไม่เห็นได้ยังไงวะ มันเก็บอาวุธยังไงนี่ ถือมีดเหรอ กด X ได้ไหม เฮ้ยเก็บอาวุธก็ไม่ได้อะไรวะ โทรศัพท์มา
Yeah, I'll be home before supper.
ผมถึงบ้านท่าน มื้อเย็นอยู่แล้ว
Hey, you want to go dancing this weekend?
สุดท้ายนี้เราไปเต้นรำกันไหม
Maybe drop the kid off at your pop's place.
ฝากลูกไว้กับพ่อ
Yeah, I'm still here.
ใช่ยังฟังอยู่ โอ้
Oh, Christ.
เวน
Hey! Stop!
หยุดนะ โอ้โหไประเบิดภรรยาเซอร์จิโอ
No, no, no.
เวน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  โอ้ไม่นะไม่นะ มันมีเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ทำไมทำแบบนี้เราเข้าวินนี่วินนี่
Vinny.
วินนี่
It all went bad.
ทุกอย่างมันแย่ไปหมดแล้ว
Pull it together, Tom.
เฮ้ยตั้งสติก่อนทอม
Whatever happened, happened.
เกิดอะไรขึ้น
There's nothing you can do about it now.
เราก็เกิดไป แล้ว เราทำอะไรไม่ได้ แล้ว
Sergio's luck is running out.
ตอนนี้โชคของเซอร์จิโอกำลังจะหมดแล้ว
What are you talking about?
อะไร นายพูดถึงเรื่องอะไรอะ
Sam and Paulie have found him.
แซมกับพอลลี่ เจอตัวมันแล้วมันกินข้าวอยู่ร้าน
He's in Georgie's restaurant across town.
เจอจี้
You need to get over there fast.
รีบไปที่นั่นให้ไว
Okay.
โอเค โอ้แล้วนี่ภรรยาของคุณเซอร์จิโอครับ โอ้ ผมว่าผมต้องรีบไปละ โอ้ เราไม่ได้ตั้งใจจะทำร้าย ตัวอันนี้นะ ไปก่อนขอไปก่อน โอ้เราไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายภรรยาของเขาไงเราตั้งใจทำร้ายตัวการเขาอะ ก็คือเรียบร้อยครับ เราฆ่าล้างทั้งครอบครัวเลยตอนนี้ จริงทุกคน หลบหักหลบ หักหลบรถไฟ ไป โอ้ช็อกเลยวะ อะไรวะเนี่ย โอเค ไหน
Tom,
ทอม
you okay?
ไหวไหม
Yeah, it's that car bomb.
ใช่ก็ได้อยู่
Things went south.
ก็คาร์บอมแต่ผิดแผนไปหน่อย
We could draw about it later. Right now, we gotta get that bastard.
ไว้ว่า กันทีหลัง ใช้เร็วนั่นก่อน
Let's go.
ไปกันเถอะ ก็ไม่เห็นเหรอวะถือปืนเข้าไปขนาดนี้
What the hell?
เกิดอะไรขึ้นวะ
We got a message from Mr.
เรามีข้อความจากคุณซาเรียรี
Salieri. Kill these clowns!
ไอ้สันเลวนั่น โอ้มันจะยิงผู้หญิงเลยเหรอพอลลี่
First we take you out, some other guys are
You
อยู่ไหนวะ
You enjoying the deal?
โอเค reload แป๊บ โดนแน่
Hey, we're done here.
ไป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 
Come on, we gotta push up. Get after him.
ต้องเก็บกระสุนด้วย
Sergio's getting away.
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
Sergio!
ได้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 คาซี่รออยู่ไม่เป็นไรเก็บกระสุนแป๊บ
Got it! Got some heat here!
โอ้โอ้ โอ้เลือดเหลือน้อยเลยมีฮิวไหมอุ้ยอุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงหนังสือหนังสือ หนังสือ โอเคหนังสือนิตยสาร The Detective ครับ ไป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  ส เชียลมันหนีไปแล้ว
Get me out of here!
เอาจากที่นี่
Motherfucker!
เว้ยเลย
Oh, he's gone!
ขับมอไซค์ไปเลยกัน ไปเลยทอมมี่
Go get him, Tommy! Come on! Let's get back to the car.
ไปเร็ว เร็วเร็วเราต้องเอารถด้วย
We gotta catch up before that idiot gets himself killed!
โน่ ตอนที่ทอมมี่มันจะถูกฆ่า จะบอกนะโอ้ชิตโอ้ขับมอไซค์ ขับมอไซค์เลย ไปก่อน ทันปะเนี่ย เกมขับรถโอ้ my god ไปโอ้โหอยู่นู่นแล้ว ว้าว ไป เฮ้ยทอมมี่มา ความเร็วรถของผมมันต่ำมากเลย ไปประกบกันแล้วอ่ะ พร้อมเรามาแล้ว
So get him!
จะตามมาเลย ยิงมาเลยซ้ำ ทำอะไรของมึงวะเดียวพอ อ้าวหลุดไปแล้วไปก่อนไปก่อนไปก่อน ขวาปะอ๋อไม่ขวาโอเคสบาย ขึ้นสะพานเลยงั้น เชียร์ด่าน ด่านปะ ขับตามมัน โอ้เฟล โหลดจุดบันทึกล่าสุด ผมเกลียดเคยขับรถอ่ะ ไอ้กอด โอ้โหโว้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  ยิงมันก็ไม่ได้ด้วยนะ ไปไปไป ไปแล้ว ซ้าย โอ้ พร้อมลงมา แล้ว
So get him!
จัดการมันเลย เซอร์จิโอแม่งโชคดีจัด ทำอะไรวะ ไป โอ้ยโอ้ยโดนยิง มาชนซ้ายแล้วก็ชนขวาครับ เนี่ยผมเป็นผู้รู้อนาคต ไป ขวาปะไม่ขวาหรอเลย ไปแล้ว หันมาเนี่ย มีการประท้วงอยู่ โอ้โหวิ่งฝ่า ประท้วงเลยเหรอ วิ่งฝ่าม็อบโอ้ my god ไปแล้ว ผ่านเมื่อวันเนี่ย รถมันจงใจปาดด้วยนะรถเกมเนี่ย แบบเซตมาเพื่อปล่อยมาชนเราอะ ยอดเลย ดูก็รู้ว่าจงใจ เออ
What are you doing?
โอ้โอ้
He's coming for us!
โอ้โอ้โอ้
Where are you going?
โดนยิงอะเด ตามใกล้ไปอ่ะ หมาถึงแล้ว ยิงยิงยิงนี่แน่ยิงหนึ่ง
What are you idiots doing?
ทำอะไรโง่ฆ่ามัน
Kill that motherfucker!
แกไม่รอดหรอก
Get every guy we got down here now!
แต่หนีไปไม่ได้หรอกเซอร์จิ โอ
He's coming this way!
ทำไมเป็นลูกซองวะแล้วทอมมี่ฉันล่ะ headshot หนึ่ง headshot หนึ่ง headshot หนึ่ง
Follow me! Get rifles up high! Pick him off! Get him in your crosshairs and pop his fucking skull!
อยู่ไหนวะ โอ้โอ้ sniper เพิ่งเห็น ว่ามี sniper โอ้โห เอาใหม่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 โหลดจุด สองเดทแล้วนะสองเดทแล้วนะ
Get every guy we got down here now!
He's coming this way! Not looking.
ปืนพกนี่แหละ the best ละ
You don't go home tonight. Find it.
Get rifles up high! Pick him off! Get him in your crosshairs and pop his fucking skull!
โอ้ยสไน ไปก่อน
Take this!
โอ้ ผมต้องยิงข้างบนก่อนวะ โอเคเรียบร้อยสไนตาย มา โดน แล้วแล้ว โอ้มันเอาพวกมาด้วย reload ผมนึกว่าถังนั้นจะระเบิดได้นั้นไอ้ถังแดงๆ
Box him in! Oh, this ain't good! I got you, didn't I?
โอ้ my god
1 second!
อืม แป๊บนึงผมเปลี่ยนปืนก่อนโอเคกระสุนหมดแล้วอ่ะ มีตู้ยาไหมเนี่ยอยากได้ตู้ยา
I see him!
โอ้โห
Lining up a shot! Over here!
แป๊บนึง หมาไอ้สไน โอ้โหมา ไหนวะ ไปไหนวะ reload แป๊บ
Killed him!
เหมือนจะบั๊กปะ
No place to hide! On me!
ไอ้สไน ไอ้สไนไอ้สไน ขอกระสุนหน่อยสวย ทอมมี่หน่อยได้ไหมทอมมี่ก็บอกนะ สวย reload แป๊บ โอเคโอ้ ขึ้นปีน ปีนโอเค ไปอยู่ไหนวะ เฮ้ยข้างหน้า
Found him! Find him! He's coming this way!
ไม่โดนวะ โหลดแป๊บต้องเคลียร์สไนก่อน โดน โดน ไม่โดนหัว โอ้ ชิบหายแล้ว นะรีเลือดแป๊บ เออหลังรถปะวะ โอ้โหบางตายกู บางตายโว้ย
What do I pay you for? He's tearing the docks apart!
Found him!
มันทำท่าเรือเละหมดแล้ว
You're mine!
ไหนวะ ผมมองไม่เห็นอะ
Let me reload!
นี่แน่ reload โอเค โอ้ reload ก่อน reload และรีเลือดหายใจแป๊บ ไม่โดนเลยว่ะเกมนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตาย
Son of a bitch!
ผมกดอะไรโยนระเบิดนะ
He's there!
เหมือนมีกล่องฮิว เรียกว่าการอ้อมหลังรู้ป่ะ รู้เปล่าเขาเรียกว่าการอ้อมหลังไอ้หนู รีเลือดแป๊บ รีเลือดรีเลือด รีกระสุนด้วย ผมจำไม่ได้แล้วว่ากดโยนระเบิดไงวะ
Get rifles up high! Pick him off!
Found him! Get in the depot, we'll stop him!
หืม
Jesus! God damn!
คิดว่าเนียนเหรอ ไม่เนียนหรอกไอ้หนุ่ม
Sweet dreams!
ทำอะไร reload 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 เก็บกระสุนก่อน ไหนวะข้างไหนวะข้างบน ทดสอบแผงควบคุม เปิดเลย ใช่ไหม ขยับหนึ่งอัน ถูกปะ ไหนวะ ปล่อยรถถังน้ำมันครับ นี่ไงเข้าไปในโกดังได้ละมันจะพังประตูเข้าไปให้ หยิบกระสุนหยิบปืนขึ้นมา
Fuck, fuck, what happened?
เกิดอะไรขึ้น วะ
Some kind of fucking train?
รถไฟบ้าอะไรวะน่ะ แป๊บหนึ่งนะ โอเค ส่วนนี้หมดไวมากเลย กากบาทหนึ่งเท่ากับ ตายแล้วใช่ อะไรอะไรอะไร
What do you want? Money? I can get you money. You kill me, my brother will destroy everything you know.
มึงการอะไรเงินเห รอหรือผู้หญิง ท่านนะแกฆ่าฉันนะก็พี่ฉันนะจะฆ่าแกแน่ นั่นไม่ใช่ปัญหาฉันสักหน่อยโอ้ถัง ระเบิด
Just winged me, asshole!
มึงเล่งผิดคนแล้วไอ้ เวน
You think you're the guy who's gonna kill me?
ช่วยน้ำมัน เดี๋ยวมึงอยาก จะฆ่ากูได้กันเหรอ กระสุนหมด นี่กระสุนหมดด้วย สิ่งอารมณ์จัด
What did I tell you?
บอกแล้วไง
No one
ไม่มี ใคร
can touch me.
แต่ต้องกูได้ทั้งนั้น
You ain't that lucky.
มันก็ไม่ได้โชคดีขนาดนั้นหรอกไอ้เวน
Wait.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่